อบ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 แม่มาไกลแน่ ถ้าเลี้ยงแห้งที่สุดนี่ไกลที่สุดในโลก
มันเริ่มฮ้องจั่งใดถ้าอยู่ใกล้ปึ๊บ
กบผู้ฮ้องแม่นบ่ฝนตกปุ๊บแม่นบ่ตัวว่าฝนตกปุ๊บกบผู้มันสิฮ้องอบอบอบธรรมดาแม่นบ่อบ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 
อืม
อบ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  อบอบอบ เวลาบัดนี้ถ้าตัวแม่อยู่ใกล้มันสิเล็งแหน่บัดนี้
อืม
มันสิเล็งเสียง อบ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 มันสิเล็ง
เล็งเลยว่าเถาะ
เออมันสิเล็งเลยใกล้แล้วตัวแม่เนี่ยสิขึ้นโคมแล้วก็ตัวผู้สิขึ้นโคมแล้ว
อืม
ถ้าขึ้นโคมแล้ว ถ้าดังว่า เอฟเอฟเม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 ฟ ตัวนั้นโคมแล้วรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ถ้าได้ยินเสียงเลยเนาะตามเสียงเลย
เออถ้าดัง ถ้าดังเมฟเมฟนะ
เรียบร้อย
แต่ว่าอยู่น้ำเดือกตัวเอาบ่ได้แม่นบ่
อืม
ตัวเอากระสังบ่ตกเฮาว่า ขึ้นโคกไว้ประมาณจัก สี่ห้า วา
อ่า
อืมบ่งไว้เลยมีน้ำเจาะๆ ให้ตัวผู้ตัวนั้นฮ้องในกระสัง พากันขึ้นหมดทุกคู่ในในโคมนั่นในบัวนั่น
แดนมาตัวนี้เบิด
เออขึ้นไปหาหากระสังหมด
แม่นบ่
เออ ตัวนี้เฮาเห็นมาแล้วเฮาเฮาสิว่าเฮาศึกษาเฮาเอง เฮาบ่ได้บอกผู้ใดว่าบอกตัวมื้อนี้แหละเฮาเฮาศึกษาเฮาเองเฮ็ดจั่งใดกูสิได้กบจั่งซี้แล้วมันฮ้องจั่งใดจั่งมัน
อืม
เฮาก็สอบเนาะมันฮ้องจั่งซี้ ตัวแม่มันอยู่ไสไปหาก็บ่เห็นว่า
เออ
เออมันฮ้องจั่งซี้ตัวแม่มันอยู่ไส ถ้าฮ้องเร่งปึ๊บหันหน้าเดี๋ยวบ่บ่ทันบอกหันหน้าทางไหนตัวแม่ทางนั้นเด้
ยังบ่บอกอีกนะ
เออตัวนี้ที่ผมบอกนี่เออ
ยังมีแผนอีกนะ
หันหน้าทางไหนขึ้นตัวแม่ทางนั้น
อืม
กบแม่ที่อยู่ทางนั้นแหละ ถ้ามันหันหน้าไป
มันถ้ามันมุ่งหน้าไปทางใดปึ๊บ
มันหันหน้าแต่มันฮ้องเล็งๆนี่กบแม่มาอยู่ไกลแล้ว
อืม
เอออยู่ทางหน้าทางนั้นแหละ แล้วมันหาโอบคือกัน มันฮ้องหาแม่นบ่แต่ถ้ามันฮ้องเล็งหันหน้าทางไหนอยู่ทางนั้นแหละตัวแม่
ทันที
ไปเล็งไปเลยเออตัวเล็งไปเลย
ดิ่งดิ่งดิ่งไปเลย
บ่เกินดอก มาไกลแล้วกบแม่ตัวนั้นมาประมาณจัก ทำนี่ก็ทำหัวทำมันบ่มันสิอยู่ ถ้ามันดังเมบเมบ นั่นแหละมันโค้งแล้ว
อืม
เมบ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 
มีครูเรียบร้อย
มีครัวเรียบร้อยเออ เพราะว่าข้างมันติดกับกับหัวตัวแม่แม่นบ่
อืมเสียงมาเลยเสียงเลยบ่
มันสิแมบมันสิดังแอบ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 จังซี่มันดังแบบสิคือขี้คร้านมันสิดังติดมันมันมันยื้อบ่ได้
<laughs> อ๋อมันติดแล้วเนาะ
มันติดแล้ว
เออ
มันยื้อบ่ได้
เออ
ที่มันฮ้องอบอบน่ะบ่มีดอกตัวแม่ตัวนำหาโลด อบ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 
หาครูนี่
นำหาโลดตัวแม่บ่มีมันฮ้องหาคู่ตัวนี้ฮ้องหาคู่คนใหม่ฮ้องหาคู่
แต่ถ้าไปพ้อพวกเจอครูเอาบ่ได้น้ำลึก
แต่ว่าเออบัดนี้ตอนตอนมันมามันคู่มันมาไกลแล้วแม่นบ่
อืม
มันสิฮ้องเร่งเด้
อืมอืม
มันสิฮ้องอบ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 
<laughs>
บัดนี้กรณีหนึ่งตัวที่ฮู้ว่ามันอยู่ทางใด
อืม
หันหน้าทางไหนทางนั้นแหละตัวแม่อยู่ทางนั้นแหละเออกบผู้มันสิฮู้มันฮู้กลิ่นของมันเองแหละคืองัวคือหยังแหละเนาะคือสัตว์
อืม มันสิสัมผัสได้ของมันอยู่นั่นเนาะเสียงมัน
หมู่นี้ เออ แต่ดึกมาประมาณสี่ห้าทุ่มหกทุ่มแต่ดังเมีบๆตีหนึ่งตีสองน่ะเมีบๆนะตัวย่างไปเอาเลยบัดนี้
เข้าคู่เรียบร้อย
เออถ้าน้ำบ่ลึกนะถ้าน้ำลึกตัวบ่ได้แม่นบ่ต่อบัดนี้ต่อกบผู้ได้กระสังไปต่อเอากินนำมีจักโคม
อืม เอาจั่งซี้เดี๋ยวว่างเราไปจัดคลิปเนาะวิดีโอ
อีหลีตัวนี้เฮาเฮาศึกษาเฮามาเองแล้วศึกษาแล้วหมดแล้ว
เก็บกินเบิดแล้วบ่เถาะ
กินมาเลยแล้วบัดนี้บ่มีนาดำเฮาบ่บ่มีได้บ่ได้เฮ็ดบ่บ่มีนาดำมันสิมีนาทงแม่นบ่มันได้ไปหล่อเอาหล่อเอา
เออ
เฮาเฮ็ดมาแล้วก็จังว่าศึกษามาเอ้อกูก็ว่ากู
คักคือกันแหล้วว่าติ
เออประเภทที่เอาบ่ได้นี่เอามาหมดเออเอาบ่ได้บ่ได้โตมันอันนี้เด้อคือว่าขึ้นหมดมีจักตา
เออ ถ้าน้ำเลิกนี่ต้องไปต่อเนาะจั่งสิได้กิน
เออน้ำลึกต้องไปต่อเอาเลยต่อได้แน่นอนเลยนี่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบ่มี
แล้วพวกอึ่งจั่งซี้เดะพวกฮ้องห่างห่างนำป่านำดง
อึ่งอึ่งก็มาห้อย
แม่นบ่
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเบิด
เออตัวผู้ตัวผู้มันสิฮ้องกันเลยได้อึ่งแม่นบ่
อืม
ก็เฮาจึงเฮาเว้าให้ฟังเห็นบ่ที่ว่าไปเอาติงเอาต่อเอาสาเอาใจอยู่ข้างปั๊มน้ำมันตาลีแม่นบ่บ้านกกอก
อืม
เฮ็ดจั่งใดเราสิได้อึ่งเนาะคนก็หลายเนาะแต่ว่าอึ่งบ่ทันลงสระเฮาสิต่อเอาตัวโคตัวแม่มันก่อนเนาะ
อืม
ไปหาจับตัวผู้มาได้จัก สามสี่ตัวเฮาก็สั่งห้อย
แขวนไว้
บัดนี้เออแต่ว่าเฮาโง่เฮาฉลาดคนที่มาเฮาก็เยื้องไฟรอเนาะบ่ให้มาใกล้เนาะเออมาใกล้เขาก็ว่ามีคนเขาบ่มาตัวก็บ่มาแม่นบ่มีคน
<laughs> เขาก็เห็นเราว่าเราเงี่ยงแล้ว
มีคนอยู่สระนั้นมีคนอยู่สระนั้นที่จริงเขาบ่ได้อยู่ในสระแต่เฮาห้อยอยู่พู้นใกล้สระเออเฮาเยื้องใกล้ๆเนาะเยื้องเทื่อหนึ่งสี่ห้าโคมอยู่ว่าสี่ห้าแม่
อืม อืม เออ
ห้าแม่หกแม่มีแต่ไก่เฮากับมันเนาะจังซี่เนาะเออเฮาก็ดับไฟไว้ปึ๊บเอาสมัยสูบยางก็วันยาสูบมันก็เฉย
นั่งสบายรอจับอย่างเดียว
เออ ถ้าอาจจะอย่างเดียวบัดคนที่มาเฮาก็เยื้องไฟเห็นไฟอยู่ใกล้ๆเนาะ
เออ
เยื้องไฟก่อนเลยอย่าให้เขามาเยื้องสาดจนว่าเออคือเฮาหา
เงี่ยงลัดไว้เลย เขาสิมาก็หัวเราจับแล้วเนาะ
เออ อืม
ปั๊บ
มีมีนั่นแหละเฮาศึกษาเฮาศึกษากบแล้วเฮามาศึกษาอึ่งบัดนี้มันก็บ่ได้บ่บ่ได้อันนี้เนาะทีนี้มันก็เลยบ่ได้หยังนี่เอามาให้ฟังรับประกันจังซี่เลยนี่เต็มร้อยหมดทุกอย่างเออที่เฮาเว้าให้ฟังนี่อู้แน่นอนอีหลีแต่กบนี่เอายากเด้อแต่เฮาศึกษาเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้กบอึ่งนี่มันง่ายโพดอึ่งจั่งใดก็ได้เฮาว่าเฮาก็บ่นี่แต่ว่าชุดนั้นเฮาสิได้อึ่งแม่จั่งใดน้อก่อนสิอึ่งแม่มาลงสระหาอึ่งผู้เนาะ
เห็นเห็น อืม อืม
เออเอาไปจับเอาอึ่งผู้เด้สระไอ้นั่นแหละยาเผา
เออ
เอาอึ่งผู้มาก่อนเนาะมันสามสี่ตัวใส่กระสังมาห้อยไว้ในหัวนะมาจับเราเออในหัว
ห้อยไว้ปึ๊บเลยมามาคักเลยติ
เออในหัวมาจับเราเนาะก่อนเนาะในสามบ่ฮ้องได้บัดนี้เออมาฮ้องในกระสังเนาะ โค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 เออ
ก็ <laughs>
บ่ว่าบ่เห็นอึ่งแม่มาเนาะอึ่งแม่บ่กี่โตบ่ทันลงสระมึงกูต้องเอาอึ่งแม่ก่อนเนาะ ที่นั่น เกือบยี่สิบโลอึ่งแม่มันกิ่งลงมา
สปอร์ตตัวแม่นำมาเลยแม่นบ่
เออมันกิ่งลงมาเลย
อืม
คือว่าเขาสิมาไก่เขาก็ยิงไฟสาดเขาก็ว่า
ใหญ่คนมาไก่
เขาก็ว่าเขาเลี้ยงแล้วในสานั้นเออสากู
เขาว่าเฮามาจับแล้วว่าเถาะ
เออสาต่อของว่าเงินตะหลีเนาะเสียหลีปานน้ำมันมันมีสระ
อืม พวกปลาผาเด้ปลาผานี่สังเกตจั่งใดเวลาเราไปยิง
ปลาผา ปลาผานี่ เฮาก็สอบจนหู ทั่วหูแล้ว
บ่
ไฟปลาโดมันเม็ดใหญ่แม่นบ่
อืม
เออ มันสิปูดเป็นเม็ดใหญ่ๆเออ
อืม
ไฟปลาดุปลาผานี่ไฟปลาโดมันเม็ดใหญ่แม่นบ่ปลาผานี่เม็ดน้อยๆปิ๊ดๆๆๆๆๆๆ
อืม
ที่คือ คืออันนั้นแหละเออ ไฟปลาโดมันเร็วมันไหลปลาน้อย ไฟมันใหญ่
อืม
แต่มันขึ้นขึ้นแบบ แล้วบ่หอยเนาะไหลปลาปลาโดนี่มันเจ้าเจ้าเจ้าธงอยู่แล้วเนาะมันไหลปลาน้อย
เออ
มันนี่ไหลเร็วมันสิกินเหยื่อนี่ไหลเร็วมันแล่นมันแล่นเร็ว
เออ
มันสิเม็ดมันสิใหญ่นำคือนิ้วก้อยปุ๊บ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 ตัวใหญ่ตัวน้อยมันสิซ่อมมึงหูตัวใหญ่ก็เม็ดใหญ่แม่นบ่ ปลาผาก็ซ่อมใหญ่ได้ฮู้ ถ้าเม็ดใหญ่ตัวใหญ่แต่มันทีไปซ่า
ไปซ่า
มันสิปิ๊ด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 อ่ามาจอดนี้ แต่เฮา เฮายิงปลาผาเฮายังหูมือมือยิงเอ้าตัวว่า
ต้องมีมือมียามอีก
วันพระ ทุกวันพระเฮาอยากกินปลาผา
อืม
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังยิงบ่ถือก็มี
อืม
ยิงยิงถึงยิงแล้วบ่งมหาบ่เห็นก็มี เออมันสิขึ้นทุกวันพระ แต่ว่าปลาผา
แต่วันผ่านนี่สิขึ้น
เออขึ้นวันอื่นบ่ฮู้แต่ว่าเฮาสิสิสังเกตว่าปลาผามันสิขึ้นแต่วันพระเฮาไปยิงปลาโดเฮาฮู้นะ ว่ามันสิขึ้นแต่วันพระหากินวันพระวันพระอย่างเดียว
อืม
ปลาผาเด้แต่เฮาใจเฮาได้นี่เฮายังยิงแต่วันพระไปบ่มีพลาด
แม่นบ่
วังนี่บ่มีปลาผาเฮาสิไปอยู่เลย คุมนี่ มันขึ้นตัวน้อยเฮาบ่เอา ต้องเล็งตัวใหญ่บัดนี้แต่ว่ามันขึ้นเงียบเด้
อืม
มันจะขึ้นพังสั้น พังสั้นที่สุดปลาผา
อืม
เออมีหากไม้โย้ยๆมีหากไม้ถ่วมๆแฮงดีหากกระดันแม่นกกกระดันเห็นบ่
แต่มันสิโล่งขึ้นติ
เออมันสิโล่งขึ้นมาในในผังมันขึ้นแต่หัว
อืม
บ่โล่งมันขึ้นแต่หัว แต่เบิ่งไผมันก่อนเออไผที่ค่อยว่านั่นแหละ มันมาขึ้น ปลาผามันจะขึ้นประมาณสี่โมง สี่โมงเช้า
อืม
ไผมันมาปัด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 บางเทื่อบ่ขึ้นเด้กายหนีไปหากินเหยื่อ
อืม
อ่านั่งอยู่นั่นแหละเออเดี๋ยวมึงต้องมาจัก ถ้าบ่มามื้อนี้เออ ไม่ไปนั่งอีก ตัวนั้นแต่ปลาพาแน่นอนเออ
ทันทีเลยเนาะ
เออหัวปลาพาแน่นอน หากส่วนมากข่อยยิ่งแล้วข่อยบ่หันงมคือข่อยใจยาวๆน้ำหอยมันลึก
ต้องหาคนงมอีก
เออลังไปอื่นเขามางมแต่ไปแบ่งกันอีก
โต๊ะพูดอีก
ตกพูดอีก
ก็ดี <laughs> เก่งคนละอย่างเนาะ
เออสิบโลยี่สิบโลก็ยิงมาแล้วเออเออยิงแล้วก็ให้เขาไป
เออ
ก้างหัวจังซี่หมอไหนก็ตัว
อืม
ลงไปนี้มุดลงไปนี้คนหนึ่งมุดบ่เห็นอย่างเจ้าไปเห็นเจ้าเจ้าสิบ่บ่บอกข่อยแม่นบ่
อืม
เจ้าสิเสื่องป้าแม่นบ่ก็ลงไปมองข่อยบอกเออบ่เห็นด้วยน่ะหนีขึ้นมา โอ้บ่เห็นดอกนะน้ำลึก ปลามันอยู่นั่นพอข่อยหัวลงจมอยู่นั่นเออคนใหม่มาอื่นเอามาหมุด
<laughs> เออ
หมุดลงไปปุ๊บกำคอมันเลยหมองนั้นแหละ
คุณรู้เลยว่าติ
แต่ว่าหมอนี่ตัวกูแล้วมันสิเอาปลาใหญ่เนาะเออปลาใหญ่เนาะปลาเนาะกูเฮา
<laughs> เออ มีแผนอีกต่างหากว่าเถอะ
เออแต่ว่าหมู่นำกันต้องมีแผน
อืม
บัดนี้ไปนำกันข่อยแจกหมด
โต๊ะปูไหนเบิดทุกคน
บ่ได้พอโตก็ทางตกพูดให้นำกัน อ่าที่เหลือเออให้ข่อยแน่ข่อยสิขายเอา ค่าเหล้าไปเนาะกินนำกันนี่แหละเออบัดนี้ก็แบ่งกันคนละ
เออ
เออได้ผู้ละสองผู้ผู้ละโลสองโลเออตัวมันใหญ่มันน้อยแล้วแต่มันตามมันอันนี้ให้หมด
พูดสองพูด ก็ว่าไป อืม
ที่ไปได้มือนั้น หมู่บ้านเดียวกันเออไปนำกันแบ่งหมด คือหลักการการหากินข่อย
แม่น
บ่ขี้ถี่คือกันกับเจ้าแหละมันเดียวกันแหละ
อืม
เออ แต่ว่า หมดตัวกับตัวไว้หมดลงไปแล้วไปเห็นเราหนีเนาะนี่ว่าบ่บ่เห็นบ่มีดอกว่าเออกูเหยียบลงไปนี่แท้ๆแต่ว่าเข้าใจข่อยบ่ถึงข่อยมันใจบ่ยาวเนาะเออเหยียบลงไปนี่แท้ๆกับตีนกับมือเนาะ
<laughs> บ่เห็นป่าว่าติ อืม ต้อง ต้องไปนำคนมันหมุดอีก
เออบัดนี้หมู่ที่คำหวยเนาะไปยิงปลานำกันที่คำหวยไปท่าเนาะเอิ้น มาหมดบาดเดียวพุดสองกำคอขึ้นมาเลยอู้ยปล่อยเอ้ย
กำคอ <laughs>
หมอ หมอที่ตัวก็ให้เฮือนเออ
ให้ก็ให้คือเก่า
เออขึ้นไปเมื่อก่อนเออให้คือเก่าเออแล้วก็ให้เฮือน
กินบ่แซ่บไปติเนาะ
โอ้ยตัวก็ตัวโหสี่มองกันแท้ว่าปั๊มใจมันขาดอยู่หม้องนั้นเนาะเออนะ
เออ
พอนั้นเหมือนเนาะอยู่นั่นเนาะ มันแค่เป็นพักสอง พักแรกพักแรกมันประมาณ
แต่ปะ
เกือบ เกือบหาศอกเนาะคนมุดถึงแต่เอาขอตีนลงแม่นบ่
อืม
ผมบ่หารเนาะใจบ่ยาวเนาะเออ
อืมบ่เจ็บแก้วหูบ่โธ่
มันพัก โอ้เจ็บแล้วเนาะคนเขานี่เขาบ่เจ็บแล้วบัดนี้จำผู้ใหญ่เขาสิบศอกอีกเขาหมุดเฉยเนาะ
เขาเก่งเนาะ
เออเขาเก่งเนาะเขาหมุดหมู่เขาหมุดเขาเก่งเขาหมุดลงไป เขาบ่ย้านเนาะผู้เขาใจยาว
อืม
ข่อยใจบ่ยาวใจมันหมุดลงไปแล้วมันเจ็บแก้วหูแม่นบ่ ก็ใจก็ขึ้นมาเขาขึ้นมาเนี่ยใจยันขายันขาดใจตายเนาะเออโล่งๆแล้วมันหังบ่หารเนาะคนบ่หารเนาะอยู่ผู้เดียวไผสิไปหารเนาะ
บีบ <laughs> เออ สมแล้วป้าพานี่ต้อง วันพระ
อืมวันพระ ขึ้นทุกวันพระ
อืม
ต่อผา เดี๋ยวก็งูพอดมานำ
อืม
พอดน้อยพอดใหญ่พอดปลาผามันเบิ่งง่าย เม็ดมันทีคือเม็ดเข็มนี่
อืม
ปิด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 ซะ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 มันสิแล่นมันเสียนไป
อืม แนมหูเลย
อืมหน่อยใหญ่ก็สร้างเขามาในอุ้มนั่นอุ้มนั่นยังไงก็มีป่าแม่นบ่ อุ้มนั่นที่เฮาไปเป่า
อืม
จังไดก็มีปลาโดถ้าปลาโดมันผอนใหญ่บัดนี้ ปุ๊บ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 แล่นเร็ว ปอดมันขึ้นอยู่มือปุ๊บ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 คือ
อื ม
ปอดมันขึ้นไปทางเทิงเลยเนื้อน้ำมันนี่ปุ๊บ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 เป็นเส้น
อืม
ปอดผามันสิแมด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 คือเม็ดเข็มนี่แมดแมดแมดไปจังซั่นแหละเป็นเส้นไปคือกันแหละกับปลาโดแต่มันซ่า
อืม
มันสิไปไปแล้วไปยืน เออไปยืนหม้องเราต้องการนะขึ้นนกปืนไปเลย ลางเทื่อ ลางเทื่อมันมามันบ่ขึ้นเด้ มันอาจสิเห็นเฮาบ่ฮู้อยู่ใต้น้ำแต่เฮาเห็นมัน
อืม
แต่บ่มันสิยิงบ่ถือ คือว่ายิงบ่ตายมันอยู่ประมาณคืบหนึ่ง หัวโผล่ ตาซอได้ๆเนาะโอ้
อืม
เออหมุนตาใหญ่ๆคือ อันนี้เนาะตัวใหญ่เนาะ แต่เคยยิงมาแล้วอันหมู่เขายิงไปยิงนำกัน บักประมาณร้อยโลนี่
ปลาผานี่นะ
อืม บ่ได้ดอกยิงมันบ่อยู่
แม่นอยู่
ว่ากันหัวคัก <laughs> น้ำมันลึก ปีนั้นน้ำมันบกนำแต่หม้องนั้นน้ำมันลึกอยู่ห้องปิงห้องสิยาก
อืม
ยิงแล้วเออยิงแล้ว ว่ากันน้ำมันลึกมันมุดบ่ถึงบ่หยัง มันมันต้องหาไม้สาวมาสักสักแล้วมุดลงไปแม่นบ่
อืม
น้ำไม้สาวลำหนึ่ง เอาไม้ไผ่ลำหนึ่งแต่ว่ามันสั่นมัน
จะจะไม่ลงได้ไว
เออจะลงจะลงไปถึงถึงป่า
อืม
มันลึกแฮง ก็ไปหาไม้สาวมาลำหนึ่งประมาณโอ้ยก็ว่า มันก็โดนผีเสาหุ่นเนาะ
อืม
เออตัดป้ายตัดหยังเนาะไม้สาวเนาะลำหนึ่งเนาะประมาณ
อืม
ตัดหัวตัดป้ายหยังอยู่ประมาณเสาหุ่น <laughs> บอกไปเลยว่าอยากหัว สักลงไปถึงข้างหลังมันแหม
บ่
เออแต่ป้าน่ะมันนิ่งแต่เฮายิงเหรอ
แต่เขาซักถึงหลังมัน
จมลงไป ไปหาแม่สาวมาแล้วมาสักหลังมันว่าสิสักบ่ให้มันถึงหลังอะเนาะสิมุดลงไปเอามันแม่นบ่
เออ
ว่าแต่มันตายมันบ่ตายบาดนี้ ปลาใหญ่มันบ่ตายปลาผานี่ถ้ารุ่น สามสิบโลยี่สิบโลถ้ายิงบ่ถึงจุดมันบ่มีตาย เห็นแล้วได้มาหลายตัวแล้วห้อยค่อยลูกปืนทะลุใหม่ๆก็มี ปืนเก็บก็ยิงได้
สรุปแล้วต้องถือหม้องใดหม้องตายมัน
มันก็หัวนี่แหละ
อืม
หัวแพนี่แหละบ่เหลือเออ แต่มันบ่ถึงหัวนี่ถึงหนังคอจังซี่ก็บ่ตาย
แม่น
เพียงแต่ถ้ามันสลบเฮาไปได้เอาได้มันได้
อืม
เออมื้อนั้น <laughs> ก็ยิงหัวมันแต่มันตัวใหญ่มันบ่ตาย
มันบ่ตายมัน
ตัวเป็นร้อยโลเนาะ
มันยังไปได้อยู่
ไอ้ไอ้ไปสักสักไอ้ ไอ้ถือกระดองกลางหลังมันบ่ว่าสิสักไม้ลงไปมุดเอานั่นแหละบังเอิญว่าก็ชี้บอกหม้องแต่ละคนชี้บอกหม้องว่าอยู่นั่นแหละหมอพายเรือมาเอาไม้เสา
อืม
สักลงไปมันไปถือกลางหลังมันพอดี
อืม
ปลามันบ่ตายเพียงแต่มันถือถือแล้วมันสลบลงไปแม่นบ่
ไปถือหลังเป็นจั่งใดต่อบาดนี้
มันแล่นที่บัดนี้
เออ
เตอเห็น ไอ้ มันไปเป็นว่าเนาะพอร์ตมันขึ้นว่าหนึ่งอะปลาผาว่าหนึ่งตัวมันสิจักโล
เออ
ใส่เรียเฮาว่ามันร้อยโล
<laughs> ว่าหนึ่งเนาะความใหญ่
เออมันแล่น มันแล่นเร็วซ้ำตะจูบลำไฟใส่น้ำ
ปูดไปเลย
ไปเลยมันจะขึ้น
เออ
เป็นพอร์ตว่าหนึ่งเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
หัวกัน
<laughs>
ว่ากันดูว่ากันว่า
ว่าแต่ลงไปจับถือกับบ่ได้คือเขาได้ไปน้ำมันอยู่แล้ว
บ่ได้ มันคือว่ามันบ่ได้ตายเนาะเพียงแต่มันถือแล้วมันลงไปจมมันบ่
เออ เออ
บัดนี้เฮาก็น้ำมันลึก สิบเมตรยี่สิบเมตรเนาะเออเฮาก็ไปหาไม้สาวมา
เออ
<laughs> มาสักสิมุดลงไปถ้ามุดลงไปเลยโดยตรงมุดลงไปถึง บ่มีไม้สาวจับมันลงมาถึง
ลงบ่ถึงไงเนาะ
เออคือว่าคนเฮามันสิลอยขึ้นเนาะ มันก็บ่ฮู้จุด มีไม้สาวมองทางจุดลงไปแล้วมันจะมุดลงไปในไม้สาวมันสิเร็ว
อืม
ไปทางถึงหลังมันกิบบานนี่
ปูดเลยว่าติ
โอ้ยมันไปแต่แม่นถ่ายคลิป ว่าบ่เอาเนาะ
เอาแต่คลิปคนคุยก็พอแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวสิเป็น วิดีโอใหม่ๆกับผมวิธีหากินแบบบ้านๆนี่ครับ พรานใหญ่เพิ่นมาคุยให้ฟังก็ตามที่เพิ่น นี่ฮะอธิบายแล้วครับผมเดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ สิไปรีวิว ต่อกบมาให้ชมครับผม ท่านที่กบหลายเอาบ่ได้น้ำเลยก็ลองเบิ่งครับผมตอนนี้พรานใหญ่เพิ่นก็ได้มา อธิบายมาชี้แจงมา วิธีหากินเพิ่นครับผมก็มาถ่ายทอด นะครับก็เป็นรายละเอียดตามนี้แหละครับผมสวัสดีครับ สรุปแล้วปลาผานี่กินเอียน
กินเอียนปลาไหล ใส่เบ็ด
แม่นบ่
ตัดเป็นทอนประมาณสองข้อมือ ไปเกาะไว้
อืม
มองใดมันปลาผามันมีมันเอานั่นมันบ่
มักกินเอียนบ่เถาะ
เขาได้ มันกินเอียนเขาว่า แต่ว่าต้นแวะ
แม่นแม่น
แต่ว่าแต่ว่าตอนตอนที่เฮาเฮาเฮา พาท้องมันออกมานี่มันกินของ แบบเฮาว่าเป็นถ่านแต่ว่าถ่านมันใส่เบ็ดบ่ได้แม่นบ่
เนี่ย
แต่ว่าพวกเขาใส่เบ็ดได้ปลาผาเขาว่าเป็นปลาไหล ตัดเป็นท่อน เออที่ตามเขาเว้า
อืม
บัดนี้เขาใส่ที่ซุมื้อ
เขาพาเขาเห็นเขาได้ว่าเถาะ
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเวลาเฮาเฮาได้แล้วเฮาทำแหละ ท้องมันสีดำคือมันกินถ่านหลาย
อืม
มันจะกินถ่านขี้ถ่านเนี่ยใหม่ดำๆนี่ แต่ว่าอาหารของมันที่เขาใส่ได้นี่มันเป็น ปลาปลาไหลนี่เขาตัดเป็นท่อนประมาณสองข้อมือเสียบเบ็ดลาใหม่ไหมที่คือมันเป็นตาขึ้นมันมันเคยขึ้น
อืม
เขาได้เขาได้เขาว่า เขาบุบบอกแล้วเขาว่าเขาได้เป็นเรื่องบ่เคยแต่ว่าอยากลองเหมือนกันครับมันเคย
ตัวนี้ก็ต้องลองเบิ่ง
อืมต้องลอง แต่ว่าตามใดมาที่ยิงมานั่น แต่ว่าได้ทานแน่นอนกินทาน
ตามที่เห็นเลยเนาะ
อืมกินทานกินหยังกินของดำๆไหม เป็นบักหอยหอยหอยกาบหอยหยังอยู่ในน้ำในห้วยในหยังแต่ว่าทานนี่เห็นเป็นแบบทานแต่เป็นทานนี่
อืม เครื่องทานไว้ถือขี้ต้มพวก
อืม บอกพวกพุ่งมันนี่แหละมันคือ อันนี้เลยเขากินของของแบบอันนี้แต่ว่าเหยื่ออาหารที่เขาใส่ได้เขาว่าเป็นเอียน
อืม
เอียนเขาตัดสดๆแม่นบ่เป็นของสองข้อมือเขาเสียบเบ็ดไปโงยมันขึ้น
แสดงเรื่อยๆอยู่ใต้ดินใต้น้ำก็ที่
อืม
ก็เจอเอียนเนาะ
เออ
มันก็ที่พ้อพวกนั้นเนาะมันก็ดี
มันต้องกินเออมันกินแม่งนี่จังจังเขาเขาใส่มาได้แล้วเขาเขาไว้ฟังนะเขาสิว่าหากบ่ทันเคย
แม่น สิไปไล่กินอันอื่นก็บ่ทันเขาแหล้วเนาะ
อืมแต่ประเภทเขายิงมานี่ ฮู้ว่ามันกินแม่งหยังในในท้องเป็นของอ้อกินของจั่งซี้เขากิน
อืม
เป็นถ่านเป็นหยังที่ขี้ไหม้เป็นหยังดำดำแสดงว่า
ก็สิดูดไปทั่วแล้วก็เดี๋ยวพอ
มันสิดูได้ทั่วเออ
แล้วก็บัดนี้เอียนนี่ก็คือมัน
เออแต่แต่ปลาไหลนี่เขาว่าเขาใส่แน่นอนไผแต่ว่าเขาปลาไหลนี่เขาว่าใส่เอียน
ง่ายนำ อืม
มันมีหม้องใดปลาปลาผาเขาว่าเอาในห้วยหม้องวังมันขึ้นเขาสิไปใส่เขาได้
อืม
เขาว่าให้ฟังเขาว่ามันได้
เอาครับตามที่ได้คุยได้เล่าให้ฟังนะครับผมลองเบิ่งครับ
อันนี้ โอเคแต่ปลาผาบ่ทันเคยคือใส่เบ็ด แต่ยิงนี่
อ๋อใช้เบ็ดเนี่ยบ่ทันลอง
อืมแต่ว่าเขาเขาใส่
นี่ก็เป็นคลิปตอนนี้ก็หลักถ่ายเบิ่นแหละครับผมตอนนี้ก็ได้มาเปิดเผยก็สิขออนุญาตลงคลิปให้ได้เบิ่งได้ฮู้เนาะวิถีชีวิต หากินแบบบ้านๆอนุญาตบ่หรือบ่อนุญาต
บ้านเฮา โอ้มัน
เอามันอยู่ที่เจ้าตัวได้บ่เกี่ยวกับผมได้บ่อนุญาตผมก็ลบคลิป
นะ
อนุญาตหรือบ่อนุญาต
โอ้อนุญาตมันคือบ่ล่ะมันแบบมัน
<laughs> วิธีหากินมันเป็น
อยากกิน
เป็นการถ่ายทอดวิธีหากินแบบบ้านๆคนอื่นได้กินได้หาได้อยาก
เอามันมันดีมันวะ
มันดีเลยเนาะมันเป็นเรื่องดีเลยนี่เรื่องแบ่งปันความรู้ไหม โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเค <laughs> ถ้าบ่ลักถ่ายก็สิคุยบ่ต่อเนื่องครับผมก็คือ สิขาดๆเขินๆคุยผู้เดียวยี่สิบนาทีครับผม เอ้อเว้านัวหัวม่วนเว้าเก่งคักผ่านคนนี้ กินเหล้าได้เก่งบ่
พอได้
<laughs> อ่าครับฝาก ติดตามมาซ้ำนี้นะครับผมลองเบิ่งครับผมครับสวัสดีครับ
ไอ้นี่ข่อยยังเขาเชื่อเขาอยู่เขาว่าเขาไปใส่แต่ปลาไหลปลาไหลเป็นหยังคนในบ้านเนาะ
เขาได้มาก็ต้องลองไงเนาะเอาก็
ปลาผาเขาว่า เออข่อยบ่ได้ทดลอง แต่ว่าประเภทหายิงยิงมันนี่ข่อยยิงทุกวันพระ
เฮาฮู้เฮาฮู้เบิดแล้ว
เออฮู้แล้วแล้วมันสิ มันสิขึ้นวันใดมันขึ้นวันพระ
ถ้าสิยิงนี่ต้องวันพระ
วันพระอย่างเดียวข่อยไปหายิงวันพระ รับประกันให้ยิงแท้แน่นอนเลย บ่มี บ่มีการว่าอืม
แต่ถ้าใส่นี่ต้องเป็นเอียน
อืมเขาว่าใส่นี่มันเป็นเหยื่อเอียนข่อยบ่เคยใส่ข่อยสิไปลองอยู่ว่าบ่ให้เขาตัวใดแต่ตัวนี้
อ๋อถ้าใส่นี่ต้องเป็นเอียนตัวนี้คือทีมงานเดียวกันแหละครับผมก็หามา
เออ คือเขา ทีมงานเออคือว่าเขาคนในบ้านเขาใส่เอียนข่อยเอาเรื่องปลาผานี่เจ้าใส่เหยื่อไม่หยัง
อืม
เขาว่าใส่ปลา ปลาไหลเขาว่า ที่อย่างหนึ่งนี่แหละถามเขาว่า
อืม
อยากกินปลาผาบ่ปืนมันยิง
แต่ปีนี้สิได้ยิงได้ซองบ่แล้วมันคือแรงคักแท้
บ่ได้ยิง มันบ่ได้ยิงก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้ปลาผามากินเนาะเขาบ่ยิงบ่ได้ปืนเขาก็ห้ามเนาะเลยแต่กี้นี่โอ๊ยเขาบ่ห้ามปืนเนาะว่า เอามาแทบทุกวันนี้แหล้ว แต่ปลาโดมันขึ้นซุมื้อแต่เฮาก็
ปลาโดน่ะง่ายโพด
แต่เฮาเฮาก็เบิ่งพอร์ตมันพอร์ตปลาผากับพอร์ตปลาโดนี่มันสิต่างกันแรง
แต่ปลาโดสิยิงนี่ก็ต้องเบิ่ง
พอร์ตใหญ่พอร์ตน้อย
เป็นตายิงบ่เป็นตายิงกว่าที่
พอร์ตพอร์ตน้อย บ่บ่แม่นบ่จั่งซั้นมันสิขึ้นมาเองดอกขึ้นให้เห็นเลย
อืม
แต่ปลาโดนี่มันมันแล่นวนเร็วต่างกันกับปลาผาปลาผานี่มันมันสิมาช้า
อืม
พอร์ตมันมันคล้ายกันแต่มันพอร์ตใหญ่พอร์ตน้อยปลาปลาผานี่มันพอร์ตน้อย แต่ปลาโดมันพอร์ตใหญ่มันแล่นเร็ว
อืม
คือมันไล่ปลาน้อยนะปลาโด ปลาโดมันตัวใหญ่ตัวน้อยมันขึ้นหัวมาเลยเห็นเฮาบ่ยิงตัวนี้น้อย สองโลบ่ยิงก็ มันหลอกมาใหม่ ตัวนี้โลครึ่งบ่ยิงเออ หลอบมาหลังบักบักน้อยมันตื่นมึงมึงมีแต่ตื่นต้องมีใหญ่กว่านั้นสี่โลห้าโล
อืม
เอาขึ้นหกลูกขึ้นไปเลยเร่งไปเลยพอกัน
อ๋อสิฮู้ว่าตัวใหญ่ไล่มาอีก
เออแต่ตัวน้อยแล่นหนี มันสิย้านตัวใหญ่แม่นบ่ตัวน้อยสิแล่นตัวใหญ่เออพอร์ตมันมาคือกันนั่นแหละมันสิไล่
เออ ตามรุ่นเพิ่นติว่าติ
อืมตามรุ่นมันมาเออ บัดนี้มื้อนี้เอาคือเห็นแล้วตัวใหญ่ขึ้นมาบ่ถนัดบ่ได้ยิง ปะไว้บ่ยิงมือใหม่เฮาไปไปใหม่บัดนี้เออ
อืม
เฮาต้องการตัวนั้นเนาะเฮาบ่ต้องการตัวน้อย สองโลบ่เอา โลหนึ่งโลครึ่งบ่เอามาทะบักสี่โลห้าโลเนาะเห็นมันแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่ามันขึ้นบ่สบจังหวะคือเฮาสิยิงบ่ได้ มันขึ้นทางข้าง บ่ถนัดเฮาบ่ยิง มันต้องกระดานหัวแม่นบ่แต่อย่างเดียวคือว่าให้จอดเดียวเลย
จั่งสิอยู่
คือปืนแก๊ปเฮานะว่ายิงให้ให้อยู่เลยจังซี้ บ่ยิงอะมึง ถ่าอยู่สี่ชั่วโมงบ่ยิงบ่ได้ยิงมื้อใหม่มาใหม่
คอยมาเจาะเอาให้ได้
เอาให้ได้เออจั่งซั้นเออเอาแบบ
แม่นๆเลยเนาะ
มันขึ้นอยู่ขึ้นดุ ขึ้นดุ แต่ว่ามันบ่ถนัดเฮาก็บ่ยิงคือว่าเฮาสิบ่ได้แม่นบ่ยิงได้ก็บ่ได้
ยิงก็ได้
บัดนี้ ในหนึ่งเฮายิงแล้ว ผลเพราะผลผลข้างเคียงมันคือน้ำมันลึก ห้าเมตรสี่เมตรสิบศอกแปดศอก
อืม
เฮาสิเอามันบ่ได้แม่นบ่เออ ต้องให้มันถูกให้ตาย เฮามุดบ่ได้เฮาต้องไปเอิ้นหมู่มามุด คือว่าให้มันได้ผลไปเลย
อืมมีเซียนหมดอยู่แล้วเห็นเห็น
คือว่าแบบ แบบว่าเห็นเห็นแบบว่าเห็นสมองมันโพง
อ่าโอเคครับผมครับ